เป่าคางทูมแล้วก็พวกงูสวัดเริมยังมีอยู่
อ่า อ๋อ ที่จระเข้มากอำเภอประโคนชัยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมี ใช่ค่ะที่บ้านจระเข้มากตัวนี้ค่ะ
อืม
ยังมีอยู่
อืม
ว่าถ้าใครเป็นงูสวัดเป็นเริมเป็นอะไรนี่ก็ให้แกเป่า
ครับ
ก็จะหาย7 วันก็คือหาย
7 วัน
จะไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะไร
อ๋อ
ค่ะ
น้ำแข็งเย็น
อืมอืมอืม
ยังมีอยู่ค่ะ
ครับ
ยังมีอยู่แบบพิธีโบราณ
ท่านอายุมากหรือยังฮะ
น่าจะ60 กว่าแล้วค่ะ
อืม
จะ60 กว่า
อืมชื่ออะไรครับถ้าผมไปหา
น่าจะประมาณ ชื่อ น้าจำนง
มีงูสวัดมีคางทูมแล้วก็มีโรคอะไรอีกอ่ะ
ใช่ ไม่รู้แกทำอะไรได้อีกนะคะแต่ว่าตอนที่แฟนเป็นก็คือพวกงูสวัดน่ะ
อืม อืม
ที่พวกเริมอะค่ะก็ให้แกเป่า
อืม อื
โอ้ใช่แต่บ้านของเมืองมีอาจารย์ที่เป่าเริมหายนะ
ม อืมอืม
ช่วงหนึ่งหนูเป็นเริมอยู่ที่ตาตรงนี้แหละ
อืม
แกเป่าให้หนู
โอ้ที่รอยรอบๆนี่เหรอไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อนี่ฝ้าหนูขึ้น <laughs> หนูเพิ่งมาขึ้นฝ้านี่แหละ
อ่า
<laughs> อ่า
แต่ก่อนหนูมันนี่เริมมันขึ้นตาหนูแถวนี้แหละ
อ่า
ครับ
ทีนี้แกเป่าให้หนู3 วันหายอ่ะเหลือเชื่อไหมล่ะเนี่ยบ้านแกอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อืม
แหละแกยังเป็น
อืม
เราไปหาหมอเรายังใช้เวลา
นมอยู่
อืม
ใช่
มากกว่า
อืม
7 วันเลยกินยาหมออ่ะ
โอ้ อืม
ใช่กินยาหมอมากกว่าเจ็ดวัน
หนูเคยเป็นอันนี้เป็นเองพูดได้เลย
ที่ในโคกเมืองเนี่ยนะ
นี่ของเมือง
ชื่อคุณตาอะไรพอจำได้ไหม
นายเดี๋ยวนะ นายนายที่แกตอนนี้ก็น่าจะประมาณ50 กว่าแล้ว
อืมอืม อืม
ยังหนุ่มยังแน่นอยู่แกเป่าหายอยู่
ครับ
3 วันหายเนี่ยมันเป็นตรงนี้แหละตาเนี่ย
อืม อ๋อ
หมอเป่างูสวัด
อืม
แต่เราเป็นเริม
ครับ
จ้ะ
งูสวัดกับเริมนี่คนละอย่างนะ
เหมือนกันเนาะ
มันน่าจะคล้ายกันนะแต่เริมมันนิด
อ๋อ
อ๋อ
เดียวอ่ะมันเป็นนิดเดียว
อ๋ออ๋อ
เริมอ่ะแต่งูสวัดมันก็จะ
ครับ
งูสวัดมันจะลาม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 
ลามเยอะ
อืมอืมอื
ไปเหมือนจะ
เริมเราเป็น
ม
รอบตัว
แค่นิดเดียวแต่มันเป็นเริมแบบ
ครับ
กับข้าวนะคะอร่อยๆ
มีร้อนแสบร้อน
อืม
ค่ะหลังจากช่วยเตือน
อืม
พุพองเป็นตุ่มขึ้นนิดนึงแล้วแต่มัน
ใจนะคะ
ครับ
เจ็บแสบมาก
อืม
แต่ถ้าเป่าหาย
อืม
อันนี้เป็นเอง
โอ้ดีดีดี
ให้แกเป่า3 วันเองค่ะ
จากพ่อแก
อ่าอ่า
จะมีเพจ มีเพจมีอะไรเพจ
เพจอะไรฮะ
เพจของแกชื่ออะไรเนาะมันจะจอดกระดูกอะจอดจะเอิงอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่าอ่าอา
แต่ไม่จำเพจแกไม่ได้
อ๋อแกชื่อพี่อะไรนะ
ที่ปรึกษาแกสืบทอดจากพ่อ
อ๋อ
พ่อแกเป็นหมอจดนี่แหละค่ะจ้ะแกก็ทำตัวนี้อยู่แล้วว่าใครมีกระดูกโครงกระดูกหักอะไรนี่ก็คือแกยังแกก็ยังทำหน้าที่ตัวนี้อยู่เวลาเข้ามาหา
อ่า อ๋อ อ่าพี่ปรึกษาเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
60ค่ะ
60
จ้ะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ว้าวเป็นผู้หญิงด้วย
ผู้ใหญ่บ้านบัวใช่ค่ะ
อ๋อ
แกจะน่าจะเป็นลูกคนโตของพ่อแกถึงต้องสืบได้สืบตัวนี้มา
โอเค อืม อืม
จ้ะ
อ๋อ
แกยังรับรักษาคนอยู่
ครับโอ้ดีจัง
จ้ะ เป่าคางทูมแล้วก็พวกงูสวัดเริมยังมีอยู่
อ่า อ๋อ ที่จระเข้มากอำเภอประโคนชัยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมีใช่ค่ะที่บ้านจระเข้มากตัวนี้ค่ะ
อืม
ยังมีอยู่
อืม
ว่าถ้าใครเป็นงูสวัดเป็นเริมเป็นอะไรนี่ก็ให้แกเป่า
ครับ
ก็จะหาย7 วันก็คือหาย
7 วัน
จะไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะไร
อ๋อ
ค่ะ
น้ำแข็งเย็น
อืมอืมอืม
ยังมีอยู่ค่ะ
ครับ
ยังมีอยู่แบบ